สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft ไม่ใช่ช่องความลับเราจะมาพบกับผมอีกแล้วการเล่น Minecraft อี พี หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับผม อี พี นี้เราจะมาสร้าง ฟาร์มเบอร์รี่ที่ใหญ่ค่อนข้างใหญ่เลยแหละเพราะมันใช้พื้นที่ประมาณหนึ่งเกาะหมายถึงเกาะแบบเกาะใน Minecraft จริงๆนะที่มันเป็นแบบ สิ่งที่อยู่กลางทะเล อ่ะนะซึ่งเกาะแถวนี้ก็ค่อนข้างมีจำนวนจำกัดเพราะอย่างนั้นเราก็คงจะต้องใช้อย่าง แบบมีประโยชน์อะนะ เราปิดตรงนี้ไว้นิดหนึ่ง เนื่องจากผมนั้นเหตุรำคาญตามากเลยกับการที่ที่นี่ไม่มีถนนผมก็เลยจะต้องทำถนนให้มันดูสิดีขึ้นนะนะ ก็แบบว่ายังไงมันไม่มีถนนน่ะ แบบมันทำให้การเดินทางค่อนข้างมึนงงเพราะว่ามันไม่มีแผนที่แบบเป็นหลักเป็นแหล่งอะยังไงแผนที่แบบเป็นหลักเป็นแหล่งหมายถึง พื้นที่ในการเดินทางสัญจรในพื้นที่บริเวณเนี้ย มันไม่พอที่จะทำให้ผมนั้นสามารถใช้ชีวิตได้ คือถนนมันมีแค่ตรงนู้นนะผมก็เลยต้องขยายพื้นที่ถนนให้มันยิ่งใหญ่กว้างใหญ่ขึ้นแป๊บหนึ่งอะรอพระอาทิตย์ตก ชืบตกดินไปแล้วพระอาทิตย์เมื่อกี้ก็สวยดีเหมือนกันเรานอนหลับดีกว่า นอนหลับนอนหลับขอฟรีฟรีฟรีขอ แล้วก็วิ่งไปนู่น ชืบวิ่งมาถึงเมืองหลักเราแล้วซึ่งเมืองหลักเราก็เป็นศูนย์รวมนวัตกรรมเพราะอย่างนั้นมันก็มีฟาร์มเบอร์รี่เหมือนกันตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ ก็คือ นั่นแหละเมืองหลักเราเป็นศูนย์รวมนวัตกรรมไง คือแบบว่ามันเป็นยังไง คือฟาร์มมันเยอะว่าง่ายๆ แต่ก่อนสร้างฟาร์มมาเยอะ น่าจะอีกสักไม่กี่ อี พี แล้วก็มีฟาร์มเพิ่มมาแน่นอนแต่ขอไปหาดูใน TikTok ก่อนว่ามันมีฟาร์มอะไรสร้างดีบ้าง คือบางฟาร์มมันก็ใหญ่ไปบางฟาร์มมันก็เล็กไปแต่ฟาร์มแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเบอร์รี่นะต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ออกก่อนเลยเพื่อที่จะทำให้ มันมีบริเวณว่างนะ เคลียร์ขุดตรงนี้ออกเพื่อที่จะเอาดินออกชึบ เอาดินออกได้แล้วเอาดินออกเอาดินออกพวกดินพวกนี้ออกไปมันน่าเกลียดคายมันเกะกะ ฟึบฟึบฟึบเร่งความเร็วหนึ่งร้อยชึบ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 นี่คือผมเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นไว้นะ เคลียร์ไปแล้วเราก็ได้เวลาที่จะขุดข้างล่างเพื่อที่จะเอาให้ข้างล่างตรงนี้มัน หายไป นี่คือผมเคลียร์ข้างล่างเสร็จแล้วนะผมกำลังเก็บหินอยู่ กับแร่จำนวนนิดหนึ่งคือแร่ทองแดงนั่นแหละแร่ทองแดงอ่ะมัน drop ออกมาจำนวนมากไงแต่ว่าแร่ถ่านเราสามารถเอาไปเป็นไฟเพื่อที่จะปรับปรับใช้ได้อยู่ ก็คือนั่นแหละผลประโยชน์ไม่เท่ากันก็เลยนั่น ได้เวลาที่เราจะกลบดินเข้าไปแล้ว สาเหตุที่กลบดินก็คือเบอร์รี่มันแบบว่ายังไง เบอร์รี่มันเป็นพื้นที่เป็นพืชที่ต้องใช้ดินในการเจริญเติบโตแบบเนี้ย ถ้าเป็นหินมันไม่สามารถทำได้แต่ถ้าเป็นเบอร์รี่ที่มันจะเป็นแบบนี้ก็คือใช้ได้ เหมือนผมกำลังจะปลูกฝิ่นเลยเนี่ยแต่ไม่ใช่เราปลูกเบอร์รี่ ถือว่าดูดี จึ๊บ นี่คือฟาร์มมันจะที่ผมใช้เบอร์รี่ทั้งหมดที่มีในตัวผมแล้วนะ ว้าว ก็ใหญ่อยู่นะ ด้วยเวลาที่เราจะนอนละ นอนหลับตื่นขึ้นมากด craft ของ craft ของเราจะเอา ไอ้พวกนี้แหละ slab พวกนี้เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นยังไงทางเดินอะไม่ใช่ทางเดินนี่ทางป้องกันเพราะว่าปกติผมทำฟาร์มเบอร์รี่ผมก็ทำแบบนี้อยู่แล้วนะไม่ว่าจะแบบไหน มันก็เป็นการป้องกันอีกระยะเป็นการป้องกันอีกทางหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น นี่คือหลังจากที่ผมเก็บเบอร์รี่มาแล้วนะ เบอร์รี่พวกนี้ก็มีจำนวนค่อนข้างมาก เนื่องจากที่นี่เป็น biome เห็ดหรือแบบเป็นเกาะของเห็ดนั่นแหละ ก็เลยทำให้ไอ้พวกวัวพวกนี้มันเกิดเป็นปกติอยู่แล้ว นั่นแหละ อืม ถือว่าดูดีดูสวยงาม จริงๆเลยกับพระอาทิตย์ตกพร้อมกับภาพเบอร์รี่จำนวนมาก ได้เวลาปักทอดเพื่อที่จะให้แถวนี้มันรู้ว่าใครใหญ่ เราก็ปักไว้ อันนี้คือปักครบแล้วเราก็มานอนหลับ ตอนนี้เกาะสว่างขึ้นมากเลยผมตัดไปหลังจากที่ตอนนู้นนะนะ ก็ภารกิจก็ checkpoint ชืบ ชืบเอ๊ได้แล้วสำหรับ ไอสิ่งที่เรียกว่าฟาร์มเบอร์รี่ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปคลิปในคลิปถัดไป ชอบก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย